เอาละครับ ดกกากาเพียงแอว <laughs> กาเพียงแอวพี่น้อง ของแท้เลยกาปีนี้ บักใหญ่เลยกา
ผู้ใด ไม่บนบ่
ถ่ายคลิปถ่ายถ่ายคลิปลง YouTube
โอ้
ของแท้เลย
ที่ยูทูบเหลือ
ลง YouTube YouTube เนี่ยขั้นตอน ทอก โอ้ผมเพียงแอวเพียงเอือกคุณต้นเนี่ย <laughs> สุดยอด ตามไหมตามไหมยืน
ฮะ
ยืนกัน
อ่ะเอาสวยๆเลย
โอ้โหกะ สุดยอด
หอดพี่เตอร์แล้วกู ลูกกาซื้อหอดพี่เตอร์เลย ไว้ดีเนาะ
คุยดี นี่ขั้นตอนขั้นตอน มัด ปึ๊บเน็บ ทิมบาน
เอาสวยๆ
นี่
สวยจังเลย
นี่ดูดกครับดกกะ นี่ เฮ็ดยังเนี่ย
สางใบ
สางใบ
สางใบก่อน มันจะสวยลำต้นสวยดี
ตะกร้าไทยอุดรตะกร้าไทยอุดรพี่น้อง ตะกร้าข้าวเหนียวกขอหก ข้าวนาปี โหนะ ปัว ปัว นะ ลกง่ายปะ
ง่ายสบายเลยคอคอหก
สบายมาก ยาบัก
ต้นสวยด้วย
สุดยอดเลย
ตัดนิดเดียว ลองตัว สวยจังเลย
นี่ครับหลังสู่ฟ้านาสู่ดิน
พลังของชาติ พลังของชาติ
กระ กระดูกสันหลังของสัตว์
รวมต้นสิครับใหญ่ไหมตัว
โอเค เอ๊ะ ชมกันยาวๆเลยคลิปนี้ยาวๆไปเลย บ่ขาดพร้อม โอ้ยฝน เบิ่งเอาพี่น้องกะ
งามหลาย ลำต้นสวย เพียบ
ชมได้ทั่วโลกนะครับคลิปนี้ ทั่วโลกเลย อ๋อ สั่งใบก้อน อ๋อหัวละตรง นำมันบาเลย นี่ส่งห่างบ่
ลำต้นสวยด้วยพอดี
ห่างบ่ พอดีบ่
เดี๋ยวเลย ดูลำต้นครับดูลำต้นสวย
ก็ซ้ำหวีอ่ะหวีผมหวีผม
สวยด้วยลำต้น สวยใหญ่
ดำง่ายพร้อมเลย ดำง่ายง่ายเลย
ลำต้นบิ๊กบิ๊ก เนี่ยลำต้นสวยด้วย
เอาฝีมือเอามืออาชีพครับ ห้าวดึงห้าวดึง ดึง ดึง
อีกครั้งก็โดนแล้วได้แล้ว
เฮ้ยบ้าเนี่ย
ยาวจังเลย
โอ้นะ อัดหลานเลย ปีว่าหันอากาศเพียงเพียงเขา
เงาดีเงาดีเงาดีขางามพร้อม พ่อพี่เตอร์เนาะเราตัวเจ้า
ตับบาดเนี่ย สุดยอด
ไม่ยากเลย มันแข็งก็ มันแข็งก็ต้องเอากล้วยมันก่อน เอากล้วยมันก่อน แล้วต้นมันธรรมดาเด้ งามพร้อม
ครับขั้นตอน ไถคาดครับ ไถเสร็จแล้วก็มาคาด ครับปีนี้น้ำไหลน้ำ น้ำพอดีเลย ดี ครับ แม่มาดำแม่ มือดำ พักแว่น เต็มอยู่พักแว่นบ่เนี่ยแม่ ของพักผ่อนครับ ไถให้แล้วก็นั่งพักครับ <laughs> ขาเสร็จก็มาดำครับบาดนี้ ดำข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกขอหก ครับ ยังใส่วิธีเดิมครับยังปักดำอยู่ครับ คนหยอดก็มีอยู่นี่ก็หยอดอยู่ให้หนึ่งครับ สองงานเออเออประมาณสองงานก็หยอดคือกัน ปีหน้าอาจสิหยอดแล้วครับ เฮ็ดยากครับ บ่มีคนมา รับจ้าง ขาดแรงงาน บ่ค่อยมีแรงงานครับ ต้องดำเองทำเอง ดำกับหน้าเนี่ยสี่คนนี่แหละกับช่างภาพ มื้อนี้แต่เช้าอะ <laughs> แต่สวยแต่สวยได้หนึ่งสอง ได้สามไร่ คาดการณ์บ่ายนี่ก็สิไร่นี้ไร่นั่น แล้วก็อีกไร่หนึ่ง คิดไว้สิได้สามไร่บ่ฮอดค่ำ ดำไป ปีหน้าคือสิหยอดแล้วล่ะ นี่ ดำแล้ว โอเคนะครับ รับชมแค่นี้ก่อน ช่างภาพก็สิได้ไปดำเด้อบัดนี้ แค่นี้นะครับ